สวัสดีครับ ผม Jamesitth นะครับ ก็ เป็น Sample of the Month นะครับ รายการนี้จะเป็น Sample of the Month ของเดือนกรกฎาคมแล้วนะครับ ก็ในเดือนนี้ผมจะมีทั้งหมด 3 ตัวนะครับ ก็ย้ำอีกทีแล้วกันว่า Sample of the Month รายการของผมเนี่ยมันคืออะไรก็คือ ผมจะเอาหลอดแบ่งน้ำหอมนะครับ ที่ผมอยากจะลองอยากจะมาทดลองกลิ่นกับตัวเอง แล้วก็เอามารีวิวให้คุณผู้ชมทุกๆคนได้รับฟังกัน แล้วก็จะมาแบบว่ามันเหมาะกับใคร มันเหมาะกับสถานการณ์ไหนบ้าง ผมชอบตัวไหนบ้าง อะไรยังไงบ้าง ก็ ถือว่า 3 ตัวในเดือนนี้เป็น 3 ตัวที่ค่อนข้างจะน่าสนใจมากๆเลยนะครับ ก็ก่อนที่เข้าไปรับชมวิดีโอนี้เนี่ยก็อยากให้ทุกคนกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe ครับ ที่สำคัญก็คือกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยก็ไปดูได้เลยครับ โอเคมาที่ตัวแรกกันเลยดีกว่า ตัวแรกผมขอเริ่มที่ เป็นตัวที่ผมชอบมากที่สุดในเดือนนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ นั่นก็คือ Parfums de Marly Layton นะครับผมขออนุญาตฉีดไว้ตรงนี้แล้วกันเพราะว่าผมจะถ่ายหลายๆคลิปด้วยแล้วมันก็จะมีตัว Layton ตัวนี้อยู่ด้วยนะครับ ก็ได้มา 3 ml เนาะก็อย่างที่ทุกคนได้ดูกันมาครับ ก็คือ Quick Review ของผมก็คือ Parfums de Marly Layton เนี่ยที่ผมแบบว่ากินที่แบบว่าชอบมากๆอะไรเงี้ยแล้วก็ถึงทุกวันเนี้ยผมไม่ได้ฉีดตรงนี้เลยนะ ผมแค่แบบว่าฉีดลองอย่างนี้เฉยๆนะครับสำหรับตัว Layton นะแล้วก็มีตัวอื่นด้วยที่ไม่ได้ฉีดลอง ไม่ได้ฉีดแบบเนี่ยที่คออย่างเงี้ยแต่ว่าผมฉีดลองอย่างนี้นะครับ มันเป็นกลิ่นที่แบบว่า ค่อนข้างที่จะดีแล้วก็เป็นกลิ่นของแบบว่ามีโน้ตกาแฟด้วยมีโน้ตของแบบกัวมอนขนมหวาน แล้วก็แอลมอนด์ช็อกโกแลตอะไรพวกเนี้ยซึ่ง มันเหมาะกับ ผู้ใหญ่มากๆ แล้วก็ มันค่อนข้างที่จะเป็นกลิ่นที่แบบว่าเป็นผู้ใหญ่แต่ว่าไม่ได้ดูแก่นะ ดูแบบว่ามีภูมิฐานดูเป็นลุคแบบ เจ้าของบริษัทหรือว่าเป็นลุคของ CEO ที่ ฉีดเพื่อไปเดทไปสังสรรค์หรือว่าไป เข้าสังคม หรือว่าไปเที่ยวกลางคืนที่อาจจะแบบไม่ใช่ร้านเหล้าตื้ดๆหรือว่าเป็นร้านผับปกติ แต่ว่าอาจจะเป็นเลาส์อาจจะเป็นแบบว่าที่ที่มันหรูหราขึ้นมาหน่อย แล้วก็เป็นงานพิธีการที่ค่อนข้างที่จะ ดูมีความเซ็กซี่ดูมีความยั่วยวนแล้วคุณก็จะแบบว่า boost confidence ของคุณ แล้วก็จะมีความมั่นใจมากขึ้นด้วยนะครับ คือกลิ่นของเขาว่าตอนแรกมันจะมีความแบบว่ามีโน้ตกาแฟครับ มีโน้ตของช็อกโกแลต มีโน้ตของแบบว่า spicy เล็กๆ แล้วก็ไม่ได้มีความหวานพุ่งอะไรออกมาเลย แต่ว่าก็จะมีความสดชื่นอยู่นิดหน่อยตบท้ายอะไรเงี้ย ถือว่ามันเป็นกลิ่นที่แบบว่า develop ไปเรื่อยๆกลิ่นมันจะแบบว่าพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็จะมีความ blend เข้าหากันมากขึ้น แล้วก็จะมีความที่ มีความใช้ง่าย ถ้าหลายๆคนใช้ก็ใช้ในชีวิตประจำวันได้ไหมผมคิดว่าก็ได้ แต่ว่าสำหรับผมเองที่ มีอย่างเงี้ย มีแค่อย่างเงี้ยมันไม่สามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้อยู่แล้ว หรือว่าใครที่แบบว่าเพิ่งเริ่มทำงานที่อาจจะไม่ได้มีเงินเยอะ หรือว่า ไม่มีเงินเก็บเยอะอะไรมากมายต้องอยากได้น้ำหอมที่แบบว่าเซ็กซี่ยั่วยวนคุณก็อาจจะมองข้ามตัวนี้ไปก่อนก็ได้ มันมีตัวที่แบบว่าเป็น designer brand ที่ถูกลงกว่านี้แล้วก็ performance ดีมากกว่านี้ด้วยคือผมคิดว่ามันเป็นน้ำหอมที่ค่อนข้างที่จะราคาจับต้องยาก ไหมจับต้องยากก็นิดนึงนะถือว่าแบบมันอาจจะไม่ได้แพงเวอร์แล้วก็อาจจะไม่ได้ถูกเวอร์มากแต่ว่าสำหรับผมนักศึกษาหรือว่าคนที่เพิ่งเริ่มทำงานคุณมีน้ำหอม designer brand ที่ค่อนข้างที่จะ ราคาถูกลงมากกว่านี้แล้วก็สามารถจับต้องได้ง่ายมากกว่านี้คือผมคิดว่าด้วยราคาด้วยมันอาจจะเหมาะกับ คนที่ทำงานไปแล้ว20กว่าๆหรือว่าแบบ30ต้นๆอะไรเงี้ยที่ใช้น้ำหอมสามารถฉีด Layton ได้ทุกๆวันแบบว่าไม่ต้องคิดอะไรมากแบบไม่กลัวเสียเงินเยอะไม่กลัวเปลืองเงินเยอะอะไรผมคิดว่ามันเหมาะกับคนที่แบบว่ามีอายุสูงขึ้นมาหน่อยมากกว่าอะไรอย่างนี้นะแต่ว่าในเรื่องของกลิ่นอ่ะผมคิดว่าเด็กอย่างผมก็ใช้ได้เด็กมหาลัยก็สามารถใช้ได้แล้วคือแบบไม่ต้องฉีดอะไรเยอะประมาณ 2-3 สเปรย์ก็ฉีดได้แล้วนะครับแต่ว่าถ้าผมจะฉีดหรือว่าคนที่เพิ่งเริ่มทำงานจะฉีดจริงๆก็แนะนำให้ไปงานที่เป็นพิธีการงานที่เป็นว่าสังสรรค์ไปเที่ยวกลางคืนอะไรเงี้ยผมคิดว่ามันใช้ได้ดีมากๆแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือไปเดทผมคิดว่ามัน4สถานการณ์เนี้ยมันสามารถ ครอบคลุมแล้วก็เหมาะกับตรงนี้มากๆถ้าคุณจะฉีดไปเด็กมหาลัยแล้วก็ คนเพิ่งเริ่มทำงานนะแต่ว่าถ้าสูงอายุไป เป็น CEO หรือว่าเป็นเจ้าของบริษัทหรือเป็นมีธุรกิจส่วนตัวแล้วเนี่ยผมคิดว่ามันสามารถใช้ได้ตลอดทั้งวันหรือว่าใช้กับ Day Life แล้วก็ Night Life ได้เลยนะครับถือว่าเป็นกลิ่นอีกกลิ่นหนึ่งที่ดีมากๆแล้วก็ ผมชอบมันมากๆนะถึงแบบจะดมอย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้ฉีดที่ตัวแต่ผมก็รู้สึกว่าเอ้ยมันเหมาะกับผมแล้วก็มันถูกจริตกับผมนะครับ ถามว่าผมจะฉีดไปไหนผมก็คงจะฉีดไปเดทแหละเพราะว่าเที่ยวกลางคืนผมก็ไม่ค่อยได้ไปเที่ยวกลางคืนนะไม่ได้เป็นคนที่ชอบเที่ยวกลางคืนอยู่แล้วแล้วก็ งานพิธีการก็อาจจะใส่ไปบ้างแต่ว่าด้วยโควิดด้วยอะไรด้วยมันอาจจะแบบไม่ได้จะต้องไปงานพิธีการอะไรเยอะแยะมากมายมากขนาดนั้นก็อาจจะต้องฉีดไปเดทอย่างเดียวนะครับแล้วก็ราคา ค่อนข้างจะสูงแต่ว่า ก็หาล็อตแบ่งมาลองถ้าคุณชอบคุณก็ซื้อถ้าคุณไม่ชอบคุณก็ไม่เป็นไรครับไปมองหาตัวอื่นแล้วกันเนาะแล้วก็ performance ถือว่าดีมากๆติดทนนานมากๆครับแล้วก็กลิ่น develop ไปเรื่อยๆอย่างที่ผมบอกไปแล้วประมาณ30นาที1ชั่วโมงก็ค่อนข้างที่จะ กลิ่นก็จะคงเดิมแล้วแต่ว่ามันก็จะมีความแบบแป้งๆมีความ หอมหวานมีความแบบเซ็กซี่ยั่วยวนแต่ว่าเซ็กซี่ยั่วยวนที่ เป็นคนน่ากอดด้วยแล้วก็ไม่ได้เป็นคนที่โผงผางอะไรแบบดูมีความคิดดูมีวุฒิภาวะอะไรแบบนั้นเลยนะครับก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมแนะนำแล้วก็ผมชอบมากที่สุดใน3ตัวนี้เลยนะครับสำหรับตัว Parfums de Marly Layton นะครับโอเคมาที่ตัวที่2นะครับก็คือ Montale Chocolate Greedy นะครับ เป็น Montale เนี่ยเป็นแบรนด์หนึ่งที่ผมอยากจะหามันมาลองนั้นหามันมาลองสักพักนึงแล้ว แล้วก็ผมอยากลองตัวนึงก็คือ Montale Intense Cafe นะครับ คือจะเป็นโน้ตของกาแฟ มีโน้ตของแบบช็อกโกแลตอะไรพวกนั้นนะซึ่งผมอยากลองตัวนั้นมากกว่า แต่ว่ามันหาไม่ค่อยได้ แล้วก็ มาเจอตัวนี้พอดีนะครับ ก็คือตัว Chocolate Greedy เนี่ย แล้วผมก็ได้ลองแล้วผมก็รู้สึกว่ามันไม่ค่อยเหมือนช็อกโกแลตเท่าไหร่นะ คือเปิดมามันมีช็อกโกแลตก็จริง มันเป็นช็อกโกแลตแบบว่า ไม่ใช่ดาร์กช็อกโกแลตอะมันเป็นช็อกโกแลตที่ มีความหวานหวานนิดนึง แล้วก็มีความแบบ มีความ เขาเรียกว่าอะไร เป็นสีน้ำตาลช็อกโกแลตสีน้ำตาลมากกว่า แล้วก็มีความหวาน มีความแบบเข้มข้นนิดนึง มีความขมเล็กๆน้อยๆแต่ว่าไม่ได้เยอะเท่า เพราะว่ามันเป็นช็อกโกแลตสีน้ำตาลเนาะที่ผมได้กลิ่นนะ มันไม่ใช่ดาร์กช็อกโกแลตอะไรเงี้ย แล้วก็เป็นกลิ่นที่ช่วงหลังๆอ่ะ ผมรู้สึกว่าผมฉีดที่แขนนะ ไม่ตัวเนี้ยผมไม่ได้ฉีดที่ตัวนะ ผมฉีดที่แขนก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่กลิ่นช็อกโกแลต มันเป็นกลิ่นแบบว่าชาไทยหรือว่าแบบชาเย็นบ้านเราอ่ะที่เรากินกันอ่ะซึ่งผมคิดว่า มันก็ ส่วนตัวแล้วผมไม่ค่อยชอบนะกลิ่นแบบเนี้ยแล้วก็เป็นกลิ่นที่ รู้สึก ไม่ค่อยถูกจริต แล้วก็ไม่ค่อยชอบแล้วกันผมรู้สึกว่ามันไม่ตรงจริตกับผม แล้วก็ ถามว่าถ้าคนชอบกลิ่นช็อกโกแลตอะผมก็คิดว่ามันก็โอเคนะ ผมว่ามันเป็นกลิ่นอีกกลิ่นหนึ่งที่ใส่กับถ้าคุณจะฉีดก็ฉีดไปเดทได้เลย หรือว่าฉีดไปเที่ยวกลางคืน ผมว่ามันเป็นน้ำหอมแนวนั้นมากกว่า อาจจะไม่เหมาะกับ day life อาจจะเหมาะกับไปเที่ยวกลางคืน ใส่ไปเดท ไปสังสรรค์ แล้วก็ ไป งานปาร์ตี้ซึ่งผมคิดว่ามันจะเป็นกลิ่นที่ผมคิดว่ามันดูเด็กลงมาหน่อย อย่างเช่นวัยมหาลัยอย่างผม หรือว่าคนที่เพิ่งเริ่มทำงานก็ยังใช้ได้อยู่ ผมว่าเด็กมหาลัยมันเป็นเริ่มต้นนะใช้ตัวนี้ได้แล้วนะครับ ไม่เหมือน Layton ที่อาจจะเป็นดูสูงอายุขึ้นมาหน่อย หรือว่าราคาด้วยแหละ ราคาตรงนี้จะถูกกว่าประมาณ 2,000 2,000 บวกลบ 1,000 2,000 อะไรเงี้ยซึ่งผมก็คิดว่าเด็กมหาลัยอย่างผมก็เริ่มต้นใช้ได้แล้วนะครับมันก็เป็นอีกกลิ่นหนึ่งที่เหมาะสำหรับใส่ปาร์ตี้เหมาะสำหรับใส่ไปเดทเที่ยวกลางคืนเที่ยวผับอะไรเงี้ยผมคิดว่าใช้ได้เลย แต่ส่วนตัวผมไม่ชอบนะก็ชอบตัว Layton มากกว่าครับ ส่วน performance ผมก็คิดว่า ก็ ระดับหนึ่งถือว่าไม่ได้แย่ไม่ได้ดีนะครับผมลองกับแขนด้วยแหละอาจจะไม่ได้ลองฉีดที่คอ 3-4 สเปรย์เงี้ยผมไม่ได้ฉีดอย่างนั้นนะครับเพราะผมรู้สึกว่าดมครั้งแรกแล้วไม่ชอบก็เลยคิดว่า ก็อาจจะ หวนกลับมาอีกครั้งหนึ่งก็ได้แต่ว่าในตอนนี้ผมไม่ได้ชอบกลิ่นนี้อะไรมากมายนักเท่าไหร่นะครับแล้วก็ถือว่าแต่ก็ถือว่าเป็นกลิ่นที่โอเคนะ โอเคในเรื่องของ performance โอเคในเรื่องของหลายๆอย่างสถานการณ์ด้วยคือผมก็คิดว่ามันเป็นกลิ่นที่เซ็กซี่เซ็กซี่ เซ็กซี่พอสมควรแต่ก็ไม่ได้เซ็กซี่อะไรมากขนาดนั้นถ้าคนชอบกลิ่นช็อกโกแลตชอบกลิ่นแบบขนมหวานนิดนึงชอบกลิ่นอะไรพวกเนี้ยผมคิดว่าก็น่าสนใจก็น่าจะหามาลองกันได้ครับก็แนะนำนะแต่ว่า ผมอาจจะไม่ค่อยชอบมากเท่าไหร่นะครับนั่นคือ Montale Chocolate Greedy นะครับมาที่ตัวสุดท้ายของคลิปวิดีโอนี้ดีกว่าครับนั่นก็คือ Prada L'Homme Intense นะครับก็จะเป็นขวดสีดำล้วนเลยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไปให้ละกัน คือมันเป็นกลิ่น Flankers ของ Prada L'Homme ใช่ไหมแล้วก็เป็นกลิ่นที่ มีความ intense มากที่สุดแหละแล้วก็มีความแบบ มันมีความทึบแล้วก็มีความที่ dark อยู่ในนั้น แล้วก็เป็นจะบอกได้ว่าเป็นกลิ่นที่ผมไม่ชอบในลายของ Prada L'Homme มากที่สุดก็ว่าได้นะครับมันเป็นกลิ่นของแบบ เปิดมามันค่อนข้างจะทึบเลยกันแล้วก็แบบอับๆอ่ะคือตอนเนี้ยผมพูดไปแล้วก็รู้สึกว่าแน่นๆจมูกนะไม่รู้ว่ากลิ่นที่ผ่านมาด้วยหรือเปล่าแต่ว่า เจอกลิ่นนี้เข้าไปอีกอ่ะมันจะรู้สึกว่าแน่นๆแล้วก็รู้สึกอับๆเข้าไปอีกนะครับ แต่ว่า มันมีโน้ตของไอริสก็จริงมันมีโน้ตของความหรูหราอยู่มันมีโน้ตของ กลิ่นที่ เขาเรียกว่าอะไรกลิ่นที่แบบว่ามันเป็น signature ของ Prada L'Homme อยู่แต่เพียงแต่ว่าเขาเพิ่มความแน่นเพิ่มความ intense เพิ่มความรู้สึกว่า เพิ่มความแบบ ออกมาทำให้มันมีกลิ่นของแบบว่าแน่นๆทึบๆแต่ว่า คือกลิ่นพวกนี้มันก็เหมาะกับ ไม่ได้เหมาะกับ day life ที่อากาศร้อนๆหรือว่ากลางแจ้งเหมือน Prada L'Homme L'Eau หรือว่าไม่ได้เหมาะกับงานออฟฟิศหนุ่มออฟฟิศเด็กมหาลัยที่อากาศอยู่ในอากาศที่ค่อนข้างจะเย็นแต่ผมก็คิดว่าตัวเนี้ยมันไปอีกระดับหนึ่งก็คืออาจจะเป็นงานพิธีการหรือว่างานที่คุณต้องไปเจอกับผู้ใหญ่หรือว่าคนใหญ่คนโตหรือว่าต้องไป pitch งานหรือว่าต้องการให้ตัวเองมีความมั่นใจ boost confidence มากขึ้นหรือว่าต้องการที่จะทำให้ คุณดูเป็นคนที่มีภูมิฐานดูเป็นคนที่มีบุคลิกท่าทางที่ดีแล้วก็ดูเป็นคนเก่งดูแบบตั้งใจอะไรพวกนี้ผมคิดว่ามันเป็นอีกระดับหนึ่งก็คือเหมือนแบบว่าถ้าเราไล่เรียงมาเหมือน Prada L'Homme L'Eau จะเป็น สดใสสดชื่นมีไอริสอยู่มีความหรูหราอยู่แต่ว่าก็จะมีความสดชื่นมากขึ้นส่วน Prada L'Homme ก็จะมีความแบบ เป็นหนุ่มออฟฟิศใช้ง่ายๆวันสบายๆกลิ่น safe ๆก็ใช้ได้เหมือนกันเด็กมหาลัยก็ใช้ได้เหมือนกันแล้วก็ Prada L'Homme Intense ก็จะเป็นพวกแบบ มีความแบบทางการมากขึ้นมีความแน่นมีความทึบมีความ dark มากขึ้นเหมาะกับงานพิธีการเหมาะกับอะไรที่คุณต้องไปทำให้มันแบบสำคัญสำคัญผมคิดว่ามันเป็นแนวแนวนั้นมากกว่านะครับ ส่วน performance ถามว่า3ตัวเนี้ยผมว่ามันก็ใกล้เคียงกันนะแต่ว่าตัวเนี้ยผมคิดว่าผมให้เยอะเยอะกว่านิดนึงแล้วกันเยอะกว่าเล็กน้อยด้วยความที่มัน intense ด้วยแล้วก็ด้วยความที่มันค่อนข้างจะทึบผมว่ามันติดทนนานมากกว่านิดนึงนะครับ ถ้า ให้ผมฉีดผมก็จะไม่ฉีดนะครับเพราะว่าผมชอบตัว Prada L'Homme มากกว่าแล้วก็ชอบตัว Prada L'Homme L'Eau มากที่สุด อย่างที่หลายๆคนรู้ไปแล้วว่า wish list fragrance ของผมเนี่ยก็คือ Prada L'Homme L'Eau ในเดือนหน้าผมอาจจะหา Prada L'Homme L'Eau มาแต่ว่าตัวนี้เนี่ยผมคิดว่ามันก็อาจจะฉีดได้ถ้าผมนะผมอาจจะฉีดได้สำหรับงานพิธีการที่ไม่ใช่งานกลางแจ้งอ่ะเพราะถ้างานกลางแจ้งถ้าคุณฉีดตัวนี้ไปนะถ้าคุณฉีดเยอะด้วยเนี่ยมันจะแบบ แบบ แน่นแล้วคุณก็จะเวียนหัวแล้วคนรอบข้างของคุณน่าจะแบบว่าด่าคุณได้เลยเหมือนกันนะครับผมว่ามันเหมาะกับอากาศเย็นๆด้วยแหละเหมาะกับอากาศที่งานพิธีการห้องแอร์หรือว่างานปาร์ตี้ที่มันอยู่ในห้องแอร์คนไม่ต้องเยอะอะไรมากเนี่ยผมคิดว่ามันเหมาะสมมากๆแล้วก็ เหมาะกับใครก็ผมก็คิดว่ามันอาจจะไม่ได้เหมาะกับผมมากเท่าไหร่หรือว่าอาจจะไม่ได้เหมาะกับคนที่เพิ่งเริ่มทำงานมากเท่าไหร่แต่ถ้าคุณอยากจะใช้ก็ใช้ได้สำหรับพนักงานออฟฟิศเนี่ยผมให้ 2-3 สเปรย์ก็พอเพราะว่ามันเป็นกลิ่นที่แน่นแล้วก็เป็นกลิ่นที่ทึบพอสมควรถ้าคุณจะฉีดก็ 2-3 สเปรย์ก็พอนะครับผมว่าการติดทนานมันน่าจะอยู่ทั้งวันแหละด้วยความที่เย็นด้วยด้วยความที่อากาศเย็นในออฟฟิศมันก็ค่อยๆที่จะทำให้ Prada L'Homme Intense เนี่ยมันค่อยๆกระจายตัวออกมาไม่ได้กระจายตัวเร็วมากขนาดนั้น ก็ไม่ควรที่จะอยู่อากาศร้อนๆเนาะแล้วก็งานพิธีการก็เป็นห้องแอร์อะไรพวกนี้ผมคิดว่ามันทำได้ดีกับอากาศเย็นๆมากกว่านะครับสำหรับตัว Prada L'Homme Intense นะครับผมก็จะมาเรียงตามสถานการณ์แล้วกันว่าผมชอบตัวสถานการณ์ไหนมันเหมาะกับตัวนั้นมากที่สุด สำหรับ พนักงานออฟฟิศหรือว่า เด็กมหาลัยผมก็คิดว่าตัว Prada L'Homme Intense เนี่ยยังพอใช้ได้อยู่ แล้วก็ตัวอื่นผมไม่ค่อยแนะนำนะถ้าจะเป็นเด็กมหาลัยหรือว่าพนักงานออฟฟิศแต่ถ้าเป็นคนโตเป็นคนที่แบบว่า30 20 ปลายๆ30 ต้นๆเนี่ยก็แนะนำเป็น ผมชอบ Layton นะแล้วก็สถานการณ์ต่อไปก็คือสถานการณ์ที่ไปเดทผมคิดว่าให้ Layton อันดับ1เลยแล้วก็ Montale Chocolate Greedy อันดับ2นะครับส่วนงานพิธีการ ผมก็คิดว่าผมก็ยังให้ Layton อยู่นะเพราะผมคิดว่ามันสามารถใช้ได้กับทุกวัยเลยถ้าสำหรับงานพิธีการนะผมคิดว่ามันใช้ได้กับทุกวัยนะครับส่วนอันดับ2ก็คือ Prada L'Homme Intense แล้วก็มีสถานการณ์เที่ยงคืนผมก็ยังให้ Layton เหมือนเดิมแล้วก็อันดับ2ก็คือ Montale Chocolate Greedy นะครับก็คือโดยรวมแล้วอ่ะผมชอบ Layton มากที่สุดนะครับเพราะว่ามันเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างจะ ถึงมันจะดูแก่ดูมีอายุ แต่ผมคิดว่ามันใช้ได้กับทุกเพศทุกวัยเลยแล้วก็มาถึงขนาดนี้มันจะมีความ spicy แล้วก็มีความแบบว่า มีความ spicy มีความยั่วยวน ยั่วยวนแต่แบบว่ายั่วยวนแบบผู้ใหญ่ยั่วยวนแบบว่าบุคลิกที่ดูมีภูมิฐานดูแบบว่าดูเป็นคนน่าค้นหาอะไรประมาณนั้น มันจะไม่ได้ยั่วยวนเหมือนแบบ designer brand ที่แบบ Versace Eros หรือว่า Azzaro Wanted หรือว่า CH Men Privé อะไรพวกนั้นนะแต่ว่ามันเป็นความยั่วยวนที่ดูมีระดับดูมีความหรูหรา ก็จบกันไปแล้วแล้วกันนะครับ มีคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ 3 ตัวนี้ ผมก็ชอบ Layton มากที่สุด แล้วก็คิดว่าอยากให้หลายๆคนไปลองมันเป็นน้ำหอมที่ มีความ ราคาแพงไปหน่อย แต่ว่าก็อยากจะให้ทุกคนลองหามาดมกันแล้วกันนะครับสำหรับคลิปวันนี้เนี่ยก็มีประมาณนี้แล้วก็ คลิปวิดีโอหน้าเนี่ยจะเป็นเรื่องของอะไรก็ต้องรอติดตามกันแล้วกันนะครับ ก็อย่าลืมไปกด follow ไปกดติดตามผมในช่องทาง Instagram ได้แล้วก็ขอบคุณเสื้อเหมือนเดิมจากร้าน Smart Shirt นั่นเองนะครับ ก็อันนี้เป็นแขนสั้นนะครับ เป็นคอผ่าอย่างนี้เนาะก็ถือว่าเนื้อผ้าดีนะครับคุณภาพดีแล้วก็แขนสั้นใส่ได้ไม่ร้อนนะครับ ด้วย อากาศร้อนๆอย่างเงี้ยคุณก็ควรที่จะใส่แขนสั้นเนาะมันได้แบบสบายตัวครับ ไม่ได้ลุ่มล่ามแบบหรือว่าแบบไม่ได้อึดอัดอะไรมากขนาดนั้นก็แขนสั้นก็ค่อนข้างจะโอเคนะครับคลิปวิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับ ส่วนคลิปวิดีโอหน้าเนี่ยจะเป็นเรื่องอะไรก็ต้องรอติดตามกันนะครับสำหรับนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ